กูไม่เข้าใจทำไมเพื่อนต้องมีแฟน มีแฟนมีข้อดีตรงไหน นี่กูไม่ได้ฉุนนะเว้ย กูไม่ได้อิจฉาด้วย กูแค่พูดตามหลักความเป็นจริง มึงคิดดูนะ เวลาจะข้ามถนนทีอะต้องลากจูงกันไปกันมา เป็นอะไร มึงเป็นอะไรกันคนรถชนตายทั้งคู่เลยห่าแล้วเป็นอะไรกันทำไมต้องเดินต้องจับมือกัน เนี่ยจับมือกันทำไม มึงเดินคนเดียวไม่เป็นหรอ มึงเดินแกว่งมือเนี่ย มึงเดินเป็นไหมแล้วมึงเป็นอะไรกัน ต้องคุยโทรศัพท์กันเป็นชั่วโมงสิบสิบชั่วโมงแล้วก็แคปมา เป็นอะไร กูคุยกับเพื่อน5 นาทีกูก็วางแล้ว มึงเป็นอะไรกัน พ่อแม่เนี่ยเสียตังค่าโทรศัพท์มาเนี่ย มึงเคยคิดถึงบุญคุณไหม แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวงเนี่ย มึงเอาค่าโทรศัพท์มาคุยกับแฟนมันใช่เหรอวะ คิดดิ แล้วทำไม เป็นอะไรกันต้องถ่ายรูปคู่
เป็นร้อยเลยพี่อะ
เป็นอะไร หน้าต้องชิดกัน มึงเป็นอะไร มึงเป็นแฟนเหรอ มึงตัวติดกันเหรอ มึงเกิดมาทำไม เกิดมาจากท้องพ่อแม่เดียวกันเหรอ กูไม่ได้อิจฉา กูสงสัย หัดถ่ายคนเดียวมั้งนะรูปอ่ะแหมทำไมเป็นตั้งคบกันโธ่เดี๋ยวเลิกกันมึงก็เอาออก เดี๋ยวสถานะมึงก็โสด แล้วเป็นไร ต้องสะพายเป็นอะไรรำคาญลูกโป่งลูกโป่งเจาะก็แตกแล้ว แพงก็แพง เอารูปแปะเต็มห้องแปะทำไม รูปพ่อแม่เคยแปะไหมเนี่ยคบกันเดือนหนึ่งเหมือนคบกัน3 ปีขายมอเตอร์ไซค์ตุ๊กตาไปให้โธ่แม่งคบกันเดือนหนึ่งให้ตุ๊กตาคบกัน3 เดือนไม่ซื้อบ้านพร้อมที่ดินเลยเหรอวะ นี่กูไม่ได้อิจฉานะกูสงสัยรำคาญพวกมีแฟน หัดอยู่คนเดียวซะบ้างนะ จะได้ไม่เป็นภาระของโลก ไม่ได้อิจฉา แต่เป็นไร เป็นอะไรกัน เป็นไรกูเนี่ยเป็นไร